ล่าสุดพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโมโนนิวส์เจาะข่าวเด็ดทางช่องโมโน 29 เกี่ยวกับประเด็นคดีสินบนทองคำแท่ง 246 บาท โดยท่านตั้งคำถามว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า ตอนนี้ทอง 246 บาทนั้นอยู่ที่ไหน เพราะถึงจะมีรูปถึงจะมีคลิปที่เห็นว่าเป็นทองคำแท่ง แต่ที่สำคัญตอนนี้ของกลางอยู่ที่ไหน เพราะท่านวิรุตม์มองว่าความชัดเจนมันไม่ 100% เพราะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นกรรมการปปช.ผู้ซึ่งถูกกล่าวหาว่ารับทองไปจริงๆ เพราะว่าในคลิปที่ตำรวจได้นำมาเผยแพร่นั้น มันไม่ได้แสดงให้เห็นว่ามีการส่งมอบให้กับกรรมการปปช.ท่านนั้นท่านวิรุตม์กล่าวต่อไปว่า ท่านภาคภูมิซึ่งเป็นผู้ที่นำทองไปส่ง ในฐานะที่เป็นตำรวจควรต้องรู้ว่าการนำทองไปให้กรรมการปปช.ในลักษณะนี้ มันไม่ตรงไปตรงมา หรือจริงๆแล้วท่านภาคภูมิมีเจตนาที่จะไปร่วมให้สินบนด้วยหรือเปล่า แต่โดยพฤติการก็ต้องถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดด้วย และโดยหลักการท่านภาคภูมิก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหาด้วยเช่นกันส่วนประเด็นทำร้ายร่างกายที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีการตบจนแก้วหูแตกนั้น ท่านวิรุตม์ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ และทำไมทนอยู่กันมาได้ตั้ง10 ปี มันวิปริตหรือไม่ หรือว่าจริงๆแล้ว มีข้อตกลงอะไรกันหรือเปล่า ถึงได้ยอมทน และดูเหมือนว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันเป็นการเอาตัวรอดเนื่องจากเห็นว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะไปไม่รอดหรือเปล่า พันตำรวจเอกวิรุตม์ตบท้ายว่า มันไม่มีสัจจะในหมู่ตำรวจ ท่านวิรุตม์มองว่าถ้าตำรวจไม่ทะเลาะกัน ก็คงจะไม่มีการดำเนินคดีกันอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งท่านกล่าวต่อไปว่าการที่ตำรวจทะเลาะกันแบบนี้ประชาชนได้ประโยชน์ครับเพราะจะได้รู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการกระทำของตำรวจสีเทา ที่เราอาจจะไม่สามารถรู้ได้เลย ถ้าพวกเขาไม่ทะเลาะกัน อย่างเช่นข้อมูลตอนที่บิ๊กโจ๊กกำลังทำคดีทัวร์ศูนย์เหรียญ บิ๊กโจ๊กเล่าว่าในตอนนั้นมีคนจะให้เงิน100 ล้านเพื่อแลกกับการที่บิ๊กโจ๊กจะไม่ดำเนินคดี ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ได้แจ้งไปยังผบ.ตร.ในตอนนั้น ท่านผบ.ตร.บอกว่ารับได้แล้วก็มาแบ่งกันคนละครึ่ง และถ้ามองย้อนกลับไปความขัดแย้งที่เกิดขึ้นท่านวิรุตม์มองว่ามันมีจุดเริ่มต้นมาจากคดีกำนันนกและคดีเป้รักผู้การ และปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าส่วนหนึ่งลึกๆมันอาจจะเป็นการเอาคืน แต่ก็ต้องมีข้อเท็จจริงและหลักฐานรองรับด้วยครับ ประเด็นสุดท้ายในการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ ท่านวิรุตม์ฟาดตำรวจที่สืบสวนสอบสวนบิ๊กโจ๊กก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีโอ้โห ท่านวิรุตม์ฟาดแรงมากครับแต่ท่านวิรุตม์ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใครแต่ก็คงไม่จำเป็นมั้งครับเพราะผมมั่นใจว่าคงจะเดากันไม่ยากใช่ไหมครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรแชร์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ
คือประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันมีจริงหรือเปล่า
อืม
นะฮะเพราะว่า แม้จะมีนู่นนี่นั่นนะฮะมีพยานนะฮะที่มายืนยันแล้วก็มีคลิปเห็นทองเทิงอะไรก็แล้ว
ครับ ครับ
แต่ความชัดเจนมันก็ไม่ได้ 100% คือมันก็มีเรื่องทองมีการมอบให้กับคนรถแต่ว่าคนที่รับมอบที่ว่าจะมีอำนาจในการที่จะไปทำอะไรต่อคดีเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็ไม่มีความชัดเจนว่าเป็นเขาหรือเปล่า
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าผู้สอบสวนเนี่ย
ครับ
ระหว่างนี้อยู่ในมือตำรวจนะเขาอาจจะสอบนู่นสอบนี่ประกอบไว้
ครับ อือฮึ
นะฮะประกอบไว้
ครับ
แต่ประเด็นอยู่ว่าไอ้ทอง200กว่าบาทตอนนี้มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ
ประเด็นของปัญหาก็คือคุณภาคภูมิเนี่ยนะฮะเขาเป็นผู้นำทองไป
ครับ
นะให้ ซึ่งเขาควรจะรู้ว่ามันไม่ถูกต้องนะ
ครับ
มันคง ไม่ใช่เรื่องที่ตรงไปตรงมา
อือฮึ
จะถึงขนาดเจตนาจะไปร่วมกันให้สินบนหรือเปล่าเราไม่ทราบ
ครับ
แต่ว่าโดยพฤติการเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดด้วยนะ
อือฮึ
ถูกไหมฮะแล้วโดยหลักการเนี่ยผู้ที่กระทำผิดก็ต้องรับโทษทางอาญา
ครับ
เขาจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาด้วย พวกนี้ก็ร่วมกันมาเป็น10 ปีนะ
ครับ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันน่ะ
หรือจะไม่ร่วมกันแล้วหรือมันจะยังไงพี่
ถูกไหม ใช่ไหมฮะแล้วก็มาพูดนู่นพูดนี่นั่นนั่น
ครับ
สิ่งที่มันทำให้ประชาชนรู้สึกหดหู่ก็คือว่าโหนี่มันทำกันมานานขนาดนี้นะฮะแล้วในระบบตำรวจก็มีการกดขี่ข่มเหงเอาปืนตบกันแก้วหูแตก
อืม ครับ
แล้วก็ทนอยู่ได้เป็น10 ปี
อืม
มันก็วิปริตนะ
อืม
ถูกไหมฮะนั่นแสดงว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรให้เขารวมกัน
ครับ
และพอปัจจุบันนี้อีกฝ่ายหนึ่งทำท่าจะไปไม่รอดแล้วฉันก็เอาตัวรอดดีกว่าอะไรประมาณนี้
อือฮึอือฮึ
พูดโดยสรุปคือไม่มีสัจจะในหมู่ตำรวจ
ไม่มีใช่ไหม
คุณว่ามี
คืออยู่กันมากันเอาผมไม่รู้
ไม่มีสัจจะในหมู่ตำรวจไม่มีสัจจะในหมู่ตำรวจจริงๆ
หรือถ้าเรามองกันไปเนี่ยชัดเจนแล้วว่า อนาคตของบิ๊กโจ๊ก คงไม่ได้กลับมาแล้วล่ะ เส้นทางของบิ๊กโจ๊กมันชัดเจนแล้วล่ะ
ก็
ก็เลยผละออกจากกันหรือเปล่า
ผมว่าพูดตรงๆก็ทำนองนั้น
อืม
แม้ใครแต่ว่าความที่คุณสุเชษฐ์เนี่ยเขาเป็นตำรวจผู้ใหญ่นะฮะ ทำงานแล้วก็มีบุญคุณกับคนคนนี้มานานมีสายสัมพันธ์กับ คนเยอะแยะมากมาย
ครับ
ซึ่งบางคนก็ยังมารับรองความบริสุทธิ์ของเขา
อือฮึ
นะฮะหรือไม่รับรองความบริสุทธิ์ก็ยังมาพูด ในเงื่อนแง่ของกฎหมาย
อือฮึ
นะฮะว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ
มันก็เลยเกิดความงงๆกันอยู่หน่อย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับมันยืดเยื้อมันยืดยาวมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงพี่คดีบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ก็มันสะท้อนที่ว่าคนมีเงินมีอำนาจนะฮะ
ครับ
มันก็ยากในการที่จะดำเนินคดีจะลงโทษแล้วพวกนี้ถ้าไม่ทะเลาะกันนะ
อืม ครับ
เขาก็ไม่ดำเนินคดีอะไรกัน
อือฮึ
แต่มันมาขัดกันตั้งแต่เรื่องกำนันนกใช่ไหมฮะเรื่องคดีเป้รักผู้การ
ครับ อา
เองฟาดพวกกูนู่นนี่นี่นั่น
มันก็ไหลมาเรื่อยหลายเรื่อง ครับ ครับอืม
ใช่ไหมฮะเขาทะเลาะกันเนี่ยดี
อะฮะ ครับ
เราก็ได้เห็นข้อมูล
เนี่ยเราก็ได้เห็นไง
ได้รับรู้ข้อมูลอะไรหลายเรื่อง
ครับ
อย่างที่คุณสุเชษฐ์เขาบอกว่าตอนที่เขาทำคดี ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยมีผบ.ตร.มาบอกเขาเฮ้ยเขาให้กู100
อือฮึ
ล้านเอาไปคนละ50แบ่งกับกู
อืม
นี่มันน่าตกใจไหม
ก็ต่าง เออก็ต่างคนต่างออกมาแฉอะ กลายเป็นว่า
ใช่ไหมฮะ
คือตีกันไปตีกันมา
แล้วก็คนนั้นมันสะท้อนเนี่ยปัญหาระบบสอบสวนเนี่ยมันสามารถขอได้
ครับ อืมอืมอืม
แทรกแซงได้
มันคือการเอาคืนกันไหมครับ
ลึกๆมันมีส่วน ไม่มีทางปฏิเสธได้คือก็ไม่ใช่ว่าแก้แค้นทุกอย่างมันต้องมีข้อเท็จจริง
ครับ
มีข้อเท็จจริงแล้วก็มีหลักฐานรองรับเพียงแต่ว่าถ้าคุณดีๆกันอยู่คุณก็ไม่เอามาพูด
อืม อืม
เยอะแยะ แล้วตำรวจไอ้คนที่มาสอบสวนสุรเชษฐ์ไม่ว่าใครนะ ก็ไม่ใช่คนดีคนดีอะไรอ่ะมันก็พอกันนะ
ครับ